สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ จะนำเรื่องที่น่ารู้น่าทึ่งมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเมืองโอเลซุน เมืองสไตล์อาร์ตนูโว ที่ครองใจนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก สมควรได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองที่สวยที่สุดในนอร์เวย์ค่ะ ไม่เพียงแค่เพราะความสำคัญทางสถาปัตยกรรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความงดงามของธรรมชาติโดยรอบอีกด้วย การผสมผสานเสน่ห์แบบอาร์ตนูโว และทิวทัศน์อันสวยงาม ทำให้เมืองนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่นักเดินทาง ที่ชื่นชอบการผสมผสานระหว่างศิลปะ ประวัติศาสตร์ และธรรมชาติ ต้องมาเยือนให้ได้ค่ะ นี่คือประภาคารที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกค่ะ ชื่อของประภาคารคือ ตรีทรังวิตี โดยตั้งอยู่บนยอดเขาหินสูงชันกลางมหาสมุทรแอตแลนติก ใกล้ชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไอซ์แลนด์นะคะ ประภาคารแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาของโขดหินสูงชัน ซึ่งสูงประมาณ สามสิบสี่ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล และโอบล้อมด้วยมหาสมุทรที่ปั่นป่วนตลอดเวลาค่ะ ทางขึ้นไปยังประภาคารแห่งนี้มีเพียงทางเฮลิคอปเตอร์เท่านั้นนะคะ เพราะไม่สามารถปีนขึ้นไปได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากหน้าผาสูงชันและมีคลื่นลมแรง ประภาคารนี้สร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าสามเก้า โดยแรงงานที่มีทักษะสูงในการปีนเขา และใช้เวลาหลายเดือนในการก่อสร้าง เนื่องจากสภาพอากาศที่โหดร้าย และความยากลำบากในการขนส่งวัสดุ ที่เห็นอยู่นี้คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาติในร็อกคลอประเทศโปแลนด์นะคะ ซึ่งมักจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปทุกวัน นั่นก็เพราะมันดูแปลกตา เพราะเป็นอาคารเก่าแก่เคร่งขรึม แต่มีสีสันจากดอกไม้ที่ดึงดูดสายตาผู้ที่พบเห็น นั่นก็คือต้นบอสตันไอวี่สีแดงส้ม กลมกลืนกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ต้นบอสตันไอวี่เป็นไม้เลื้อย นิยมปลูกเพื่อเกาะตามกำแพง เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดูมีเสน่ห์แบบยุโรปยุคกลาง ที่มักจะพบเถาไอวี่ขึ้นตามกำแพงและตัวปราสาทค่ะ นี่คือเสาของมาคัส ออเรลิอุส และฟาวสตินา ซึ่งตั้งอยู่ในจัตุรัสโคลอนนาในกรุงโรม เชื่อกันว่าสร้างขึ้นโดยคอมโมดัส เพื่อรำลึกถึงบิดาและมารดาของเขาในช่วงประมาณคริสตศักราช หนึ่ ร้อยแปดสิบ ค่ะ เสานี้ประกอบด้วยสิ่งที่แกะสลักไว้เป็นภาพนูนสูงของการรณรงค์ทางทหารที่ประสบความสำเร็จของจักรพรรดิในการข้ามแม่น้ำดานูบระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เสามีความสูง สามสิบเก้า เมตร แต่โครงสร้างฐานอีก เจ็ด เมตรยังคงอยู่ใต้ดิน ซึ่งเป็นส่วนที่ต่ำที่สุดไม่เคยขุดขึ้นมานะคะ ลักษณะของเสามีลักษณะกลวงค่ะ และภายในมีการสร้างบันไดวน ซึ่งเมื่อก่อนเคยเปิดให้เข้าถึงจุดชมวิวด้านบนได้ แต่ปัจจุบันปิดไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้าชมค่ะ ตึกเถาจู้หยินหยวน เป็นตึกที่อยู่อาศัยในรูปทรงเกลียวคู่ในไทเปประเทศไต้หวันค่ะ ตึกเบี้ยวนี้ตั้งอยู่ในย่านทำเลทอง ถือเป็นบ้านหรูแพงที่สุดในไต้หวัน แต่รูปทรงที่บิดเบี้ยวแปลกประหลาด เป็นจุดสนใจของคนที่ผ่านไปมา ทีมก่อสร้างบอกว่า แม้ดูรูปทรงภายนอกบิดเบี้ยว แต่โครงสร้างไว้ใจได้นะคะ ใช้เหล็กที่มีความแข็งเกรดเดียวกับตึกไทเป หนึ่งร้อยหนึ่ง ที่ด้านข้างมีเสาเมกะรับน้ำหนักแบบเดียวกับตึกสกายทรีในญี่ปุ่น มีการติดตั้งฐานรอง สี่สิบแปด ตัวเพื่อป้องกันแผ่นดินไหว เหมือนกับพิพิธภัณฑ์แห่งชาติสาขาภาคใต้ของไต้หวัน และตอกเสาลึกถึงชั้นหิน หกสิบแปด ตัว เพื่อต้านทานแผ่นดินไหวระดับ เจ็ด ได้อย่างไม่มีข้อกังขานะคะ สำหรับตัวตึกหมุนเอียง สี่สิบห้า องศา การก่อสร้างแบบนี้ใช้หลักการคนเล่นสกีค่ะ เสาที่ยื่นออกมาข้างนอกอาคาร ก็เหมือนกับไม้สกีที่ช่วยรับน้ำหนักตัวตึกได้เป็นอย่างดี ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นโรงแรมนะคะ ชื่อ Gran Hotel Ciudad de Mexico สร้างขึ้นแบบสไตล์อาร์ตนูโว เพดานกระจกทิฟฟานี่ สร้างขึ้นระหว่างปีพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มีห้องพัก หกสิบ ห้อง พร้อมด้วยมินิบาร์และตู้นิรภัยค่ะ สำหรับสนนราคาค่าห้องพัก เขาไม่ได้บอกไว้นะคะ นี่คือปาเลาเดลามูซิกากาตาลานาที่สวยงามแห่งเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนนะคะ ที่นี่เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ในบาร์เซโลนาแคว้นคาตาโลเนีย ประเทศสเปน ออกแบบในสไตล์คาตาลันสมัยใหม่ สร้างขึ้นระหว่างปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ถึง หนึ่งเก้าศูนย์แปด ค่ะ ใช้เป็นที่สำหรับ สมาคมนักร้องประสานเสียงที่ก่อตั้งในปี หนึ่งแปดเก้าหนึ่ง ที่เป็นผู้นำในขบวนการวัฒนธรรมคาตาลัน ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อการเกิดใหม่ของคาตาลัน ที่นี่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องน่าทึ่งและน่าสนใจ ขอขอบคุณเว็บเที่ยวเอง ดอท คอม เพจ ดับเบิลยู ที เอฟ เรื่องเด็ดรอบโลก เพจ รับโบนัสข่าวโซเชียล เพจ Golden Image เพจ World of Art เพจ Architecture and Design เพจ Unique and Beautiful และเว็บ ที เอช อาร์ ที ไอ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู สแลช นิวส์ สแลช วิว สแลช ไอ ดี สแลช สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้าสามหนึ่ง พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะมีเรื่องที่น่าสนใจอะไรมานำเสนอขอให้ติดตามกันต่อไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ